วิชาเรียนมาแต่
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เรียนมาไทย
อยู่ที่ไหนค่ายนี้อยู่ตรง
สุขุมวิท36
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเราบ้างครับ
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่าย
แล้วพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
16ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
173
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
56
มวยสไตล์อะไรครับ
เขา
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรนำโชคเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ยัง
ไม่ได้ดูเลยเหรอแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เรื่อย
ต่อยตามสไตล์ไปเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธก็เบอร์ทีเฮาล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
ๆอ้อมน้อย
วันนั้นต่อยกับ
มงคลชัย
เป็นไงบ้าง
แพ้
พลาดไปคะแนนเหรอ
แพ้น็อก
ไปโดนอะไรวันนั้น
ศอกครับ
หล่นเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
121
121วันนี้ต่อย118เนาะเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
พอดีเลยเดี๋ยวเราชั่งจริงแล้วร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะ
ครับ ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้
60
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วย
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีครับ